สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการสอนการลงข้อมูลลูกค้าหรือว่าการสร้างลูกค้าในระบบ ClickCommerce ค่ะ ซึ่งขั้นตอนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หลังจากที่ทุกคนนะคะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้าร้านค้าของเรานะคะ จากนั้นนะคะก็ให้คลิกที่ร้านค้าได้เลยค่ะ แล้วก็ให้ดูที่แถบเครื่องมือทางด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อลูกค้าค่ะ จากนั้นก็ให้เรากดที่คำว่าเพิ่มลูกค้าตรงนี้นะคะ ในหน้าของลูกค้าตรงนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลลูกค้านะคะ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่จัดส่งนะคะ เราก็กรอกชื่อและนามสกุลนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องทางในการขายสินค้านะคะ ว่าลูกค้าคนนี้นะคะ เราขายได้ทางช่องทางไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็สามารถระบุโซเชียลได้ด้วยนะคะข้อมูลที่สำคัญที่เราต้องกรอกนะคะ จะเป็นข้อมูลที่มีดอกจันสีแดงนะคะ ต่อมาในส่วนของที่อยู่นะคะ เราสามารถกดฟังก์ชันกระจายข้อมูลที่อยู่ได้นะคะ ก็คือเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ copy ที่อยู่นะคะ จากนั้นก็กดวาง แล้วก็กดกระจายข้อมูลตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ใส่ข้อมูลของลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ข้อมูลที่อยู่นะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ ให้เรานะคะ เปิดตัวฟังก์ชันกระจายข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็ copy ที่อยู่นะคะ แล้วก็วางในนี้ได้เลยนะคะ และกดตรงคำว่ากระจายข้อมูลตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ข้อมูลที่อยู่ของเรานะคะ ก็จะกระจายไปตามช่องต่างๆนะคะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องมาเลือกหรือว่ามาพิมพ์เองเลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะใส่ข้อมูลครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดบันทึกตรงนี้ค่ะ และก็กดยืนยันอีกครั้งค่ะ เท่านี้นะคะก็เป็นการสร้างหน้าลูกค้าหรือว่าลงข้อมูลลูกค้าของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าหากว่าใครนะคะอยากจะกลับเข้ามาแก้ไขในหน้าของลูกค้านะคะ ก็ให้คลิกเข้ามาที่ตรงนี้นะคะ รูปดินสอตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้ามาแก้ไขนะคะ หรือถ้าหากว่าใครต้องการจะลบข้อมูลของลูกค้าคนนี้นะคะ ก็คลิกที่เครื่องหมายลบตรงนี้ได้เลยนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ในการค้นหาชื่อลูกค้านะคะ หรือว่า รหัสลูกค้าเนี่ย เราสามารถดูได้จากตัวกรองตรงนี้ได้เลยนะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยมีรายชื่อลูกค้าเยอะๆนะคะ ก็สามารถกรองจากตรงนี้ได้เลย กรองในส่วนของสถานะการใช้งาน หรือว่าจะเป็นช่องทางการขายของเรานั่นเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ติดปัญหาด้านการใช้งานนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ Line Official ClickCommerce ค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ